ต่อไปชิ้นงานที่สองนะครับ จะเป็นชิ้นงานที่เป็นวงกลมซะส่วนใหญ่นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราจะเขียนเส้น guideline ขึ้นมาหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็จุดตัดก่อนเขียนนะครับ วงกลมวงใน diameter หกสิบ นะครับ กดวงกลม กดวงกลม กด D หกสิบ นะครับ อันนี้ได้วงกลมหกสิบ เป็นเส้นไกลแล้วก็เปลี่ยนเป็นเส้นขาวปกติเหมือนเดิมนะครับ เส้นถัดไป หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่า กดวงกลม กดตรงกลาง กด D แล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เส้นถัดไป หนึ่งร้อยหกสิบ ครับ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ มีทั้งหมดสามวงด้วยกันนะครับ ทีนี้พอได้สามเส้นนี้แล้วเนี่ยนะครับ ขยายเส้นก่อนนะครับ ขยายเส้นก่อนจะได้เขียนง่ายๆ คือตอนแรกเราไม่รู้ว่าเราเขียนไปเท่าไหร่แล้วนะครับ เราก็เลยเขียนเส้นไกล ขยายเส้นไกลเพิ่มขึ้นมานะครับ ทีนี้เนี่ย เขาบอกว่ามีเส้นตัดออกด้านนอก มีเส้นตัดออกด้านนอกนะครับ เส้นตัดออกด้านนอกเป็นเส้นตรงนี้ถึงตรงนี้ เส้นสีขาวหนึ่งเส้นนะครับ วงกลม แล้วก็มีเอ่อเส้นที่จะต้อง tangent กับ R ตรงนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับ วงกลมที่จุดตัดจะเป็นจุดตัดกึ่งลงมาพอดีนะครับ กึ่งเส้นลงมา เส้นตัดนะครับ มีเส้นหนึ่งเส้นที่ tangent ระหว่างเส้นวงกลมหนึ่งร้อยยี่สิบตรงนี้นะครับ กับตัว fillet อาร์ ยี่สิบ ตรงนี้นะครับ ที่จะต้อง tangent กับด้านนอกนะครับ เขียนเส้นมาหนึ่งเส้น move ไปได้นะครับ move อย่างนี้ได้ ทีนี้เนี่ยเส้นนี้จะประกอบไปด้วย เอ่อ ต้องทำเส้นตรงนี้ให้มันเป็น มันจะเป็นมุมเอียงอย่างนี้นะครับ มุมเอียงตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ สามสิบ จากตรงนี้ก็จะพิมพ์น้อยกว่านะครับ พิมพ์น้อยกว่าล้อสองร้อยสิบนะครับ จะเป็นเส้นนี้นะครับ เรา fix เส้นไว้เลย ขนาดเส้นเท่าไหร่ไม่รู้ เราเขียนไว้ก่อนนะครับ อ่า เส้นตรงนี้เป็นขนาด เท่าที่เขาวัดมาเลยนะครับ angle สามสิบ นะครับ ตามแบบฉบับเลย ทีนี้ก็จะใช้คำสั่ง tangent เหมือนเดิม ตรงนี้ก็ต้อง fix ไว้ก่อนนะครับ จี ซี fix นะครับ กดที่วงกลม อ่า fix แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ใช้คำสั่ง จี ซี tangent วงกดวงกลมก่อน แล้วก็กดที่ชิ้นงานนะครับ ฝั่งนี้เนี่ยจะอยู่ที่ อาร์ ยี่สิบ ก็พิมพ์ fillet นะครับ อาร์ ยี่สิบ space bar แล้วก็พิมพ์ แล้วก็ปรับวงกลมตรงนี้ที่เป็น อาร์ ยี่สิบ นี่ครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ที่เหลือเราก็ตัด ตัดเส้นที่เราไม่เอานะครับ ออกให้หมดเลยนี่ครับ เท่านี้เราก็ได้แล้ว รูปชิ้นงานที่สองนะครับ ทีนี้เพื่อความสมบูรณ์เราก็จะใช้ mirror กรอบรูปหมดเลย แล้วก็ space bar หนึ่งครั้ง เลือกจุดกึ่งกลาง space bar เสร็จแล้วครับ รูปที่สองนะครับ เราก็เช็คความถูกต้องดูซิเป็นยังไง เช็คความถูกต้องนะครับ เส้นเป็นยังไง สามสิบ องศาไหมนะครับนี่นะครับ เรเดียน อันนี้ร้อยยี่ไหม อันนี้หกสิบ อันนี้ก่อน อันนี้ร้อยหกสิบไหมนะครับ ก็ใช่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับชิ้นงานชิ้นที่สองนะครับ งานเฉลยตรงนี้ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ แต่ว่าก็ต้องใช้เซนส์นะครับ นิดนึงในการทำนะครับทุกคน โอเคครับ